สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาเลยนะคะ ขอบคุณคนที่ติดตามใหม่คนที่ติดตามเก่าคนที่น้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณคนที่ให้อ่า Super Thanks แม่หมอนะคะนะคะ เอาละค่ะนะคะ แต่ถ้าถ้าใครอยากดูดวงกับแม่หมอก็ add ไลน์ตรงนี้นะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ พฤศจิกายนนี้นะคะ เอาละค่ะนะคะ ค่ำคืนนี้บางท่านก็ไปลอยกระทงขอให้ทุกคนมีความสุข อ่าปล่อยความทุกข์ไปกับกระทงตามความเชื่อโบราณนะคะ เราก็ยังเชื่ออยู่นะคะ ทุกคนเป็นความสบายใจของใครหลายๆคนนะคะนะคะ แต่ถ้านะคะใครไม่ได้ไปไหนไปลอยกระทงมาแล้ว ก็มาฟังนะคะอ่าค่ำคืนนี้นะคะ ที่แม่หมอทำแรนดอมนะคะ ปาฏิหาริย์นะคะ แห่งการเยียวยาจากเบื้องบนจะทำให้คุณได้ปลดล็อกหรือว่าหลุดพ้นจากสิ่งใดในเร็ววันนี้ ปาฏิหาริย์นะคะ แห่งการเยียวยาจากเบื้องบนจะทำให้คุณได้หลุดพ้นหรือว่าปลดล็อกจากเรื่องใดในเร็ววันนี้ เราเอาไพ่พระพิฆเนศนะคะ ไพ่จุดเทียนนั่นเองนะคะ มาช่วยเปิดสักสามใบนะคะ มาช่วยเปิดสักสามใบนะคะ ว่าเออให้เขานำทางว่าปาฏิหาริย์ใดนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ โอเคค่ะ นะคะ ทุกคน คุณทุกคน นะคะ ตัวล็อกนะคะ คุณจะได้ปลดล็อกไหมนะคะ ทุกคน ตอนนี้คุณชีวิตคุณโดนล็อกอยู่ใช่ไหม คุณจะได้ปลดล็อกเรื่องใด ทุกคน ทุกคน นะคะ แล้วไงต่อคะ การเกิดใหม่ ทุกคน ทุกคน ชีวิตที่โดนล็อก คุณจะได้เหมือนชีวิตคุณจะได้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง เหมือนชีวิตใหม่ เหมือนที่ คุณเกิดมาชีวิตทุกคน จะมีคนมา support คุณ มาทำชีวิตให้คุณได้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนตายแล้วเกิด เหมือนชีวิตใหม่อ่ะ ทุกคนนะคะ ลืมตาดูโลกอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ นะคะ มันจะมีเส้นทางให้คุณเลือกอยู่ว่าคุณจะนะคะ ทางเดินนี้มันมีทั้งทางออกและนะคะ ทางที่กลับไปสู่ที่เดิม มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกเดินทางไหน ชีวิตใหม่กำลังตอนนี้คุณกำลังจะได้หลุดพ้นก้าวไปสู่ชีวิตใหม่นั่นเอง คุณจะโดนนะคะ กุญแจที่นะคะ คุณเจอกุญแจแล้วนะคะ แล้วคุณ จะไขมันออกหรือไม่ออกสิคะ เพราะว่าคุณได้เกิดชีวิตใหม่ ทางเลือกใหม่ของคุณ คุณรู้ว่าอันไหนคือแสงสว่าง อันไหนคือหนาม นั่นเองนะคะ โอ้ นะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ การจองจำนะคะ คุณจะหลุดพ้นออกจากการจองจำด้วยนะคะ ถ้าใครทำอะไรกับเด็กไว้ คุณก็นะคะ เหมือนเด็กเขาจะไปเกิดนั่นเองนะคะ ปาฏิหาริย์แห่งการได้หลุดพ้นนั่นเองค่ะนะคะ คุณจะได้หลุดพ้นนะคะ บางคนนะคะที่ทำขอขมากรรม เด็กก็จะได้ออกไปสู่นะคะ ที่เขาจองเวรจองกรรมกับคุณอยู่ เขาก็จะออกนะคะ เหมือนคุณจองจำเขาไว้ แล้วเขาก็จะได้ไปเกิดใหม่ เขากำลังเลือกทางเดินของเขา เจ้ากรรมมาในเวรของคุณมาในรูปแบบความอาฆาตนะคะ เห็นไหมคะ เด็กอยู่ข้างหลังนะคะ การจองจำนั่นเองนะคะ คุณจะได้เขาจะไปเกิดใหม่นะคะ แล้วมีใครบางคนจองจำเขาอยู่ เป็นวิญญาณอาฆาตอะค่ะ ไม่ปล่อยเขาไป และคุณจะได้มีเงิน นะคะ คุณจะมีโชคเข้ามาค่ะ ทุกคนจะมีคนหยิบยื่นเงินมาให้คุณนั่นเองนะคะ โชคชะตานะคะ ส่วนเด็กนะคะ เขาจะได้ไปเกิดแน่นอนค่ะ ถ้าใครเกี่ยวข้องกับเด็กนะคะ คุณจะได้ปลดล็อกเรื่องนะคะ ชะตาชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป คุณจะได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงิน คุณจะได้รับเงินจากฟากฟ้า นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ ชื่อเสียงค่ะ ชีวิตของคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ชื่อเสียงบางคนกำลังติดต่อสื่อสารกับคุณ มีคุณจะได้ปลดล็อกเรื่องบางสิ่งบางอย่าง คุณจะได้ไปเกิดนะคะ เหมือนชีวิตคุณไปปลดปล่อยชีวิตบางชีวิตมาเห็นไหมคะ วิญญาณที่อาฆาตเด็กอยู่ข้างหลังคุณ ที่คุณจองจำคุณกำลังดึงเขาออกแม่คุณ แล้วคุณจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ ในด้านการเงิน ชีวิตของคุณจะมีชื่อเสียง มีใครต้องการชีวิตของคุณจะมีแต่ความรุ่งโรจน์เป็นประธานาธิบดี เห็นไหมคะ ถ้าเกี่ยวพันนะคะ คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังนั่นเอง การติดต่อสื่อสารไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ คุณจะมีแต่ชื่อเสียงนั่นเองค่ะนะคะ เห็นไหมคะ เป็นระบบประธานาธิบดีนั่นเองค่ะนะคะ คุณจะได้โดนปลดล็อกเห็นไหมคะ ทุกคนเนี่ยมันล็อกอยู่นะคะ คุณจะโดนปลดล็อกเหมือนชีวิตเกิดใหม่นะคะ บางคน นะคะ จะเกี่ยวกับเด็กด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เด็กที่อาฆาตแค้นคุณนะคะ เห็นไหม เห็นไหมคะ ที่มีเด็กเด็กที่แบบ ทิ่มแทงข้างหลังคุณอยู่ คุณกำลังจะปลดล็อกออกเขาออกจากยันนะคะ นะคะ แล้วนะคะ คุณก็จะได้รับโชคลาภจากบนฟากฟ้า มีคนเอาเงินมาให้คุณถึงที่เลยนะคะ เหมือนกิ้งก่าได้ทองหรือเปล่า นะคะ มีคนเอาเงินมาให้คุณนะคะ ถึงที่แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปเป็นคนที่โด่งดังมีชื่อเสียงมีอำนาจวาสนานั่นเอง ทุกคน เจ็ดเจ็ด โอ้โห ทุกคนเลข number โคตรสวยเลยอะ ทุกคน ทุกคน นี่ทำเลยนะเนี่ยทำเลยนะ ทุกคน เจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่ นะคะ ประธานาธิบดี สี่สิบ คนที่ สี่สิบเจ็ด หรือ เจ็ดสี่ นะคะ แล้วก็นะคะ อันนี้ สิบ อันนี้เลข สาม นะคะ ได้เกิดใหม่นั่นเองการล็อกชีวิต สี่สิบ แต่ที่สุดท้ายชื่อเสียง เจ็ดเจ็ด โอ้ย ไพ่ไพ่ใบสุดท้ายออกมาสวยสวยมาก คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดัง คุณจะมีอำนาจวาสนาในตัวคุณเองนับจากนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ นี่คือนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาบอกชีวิตของคุณเปลี่ยนไปแน่นอนค่ะ ชื่อเสียงโด่งดัง ชีวิตเกิดใหม่ คุณจะได้โดนปลดล็อกเห็นไหมคะ ชีวิตของคุณนะคะ มัน มันล็อกมานานแล้วจนขึ้นสนิม แต่ก็นะคะ คุณจะได้เหมือนชีวิตมาเกิดใหม่นั่นเองนะคะ ทุกคนมาค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะ เรามาเอาไพ่ทาโร่ต่อนะคะ ชีวิตต่อจากนี้คุณมีชื่อเสียงโด่งดังแน่นอน คุณจะมีอำนาจศักราชามไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง นั่นเองนะคะ ดูดิคะ จาก จาก จากทหารกลายเป็นนายกรัฐมนตรีประมาณนี้ค่ะ เลข number สวยนะคะ เลข เจ็ดเจ็ด นะคะ เป็นเลขแห่งจักรวาลนะคะ เป็นเลขแห่งการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนั่นเอง ถ้าอยากได้อะไร ถ้าอยาก ถ้าคุณเห็นเลขเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดสามตัวคุณอธิษฐานเลยนะคะ คุณจะได้ ถ้าเห็นพร้อมกันนะคะ สามครั้งในวันเดียวนะคะ ต่อค่ะนะคะ ปาฏิหาริย์แห่งการเยียวยาจากเบื้องบนจะทำให้คุณได้ปลดล็อกหรือว่าหลุดพ้นจากเรื่องใดนะคะ ปลดล็อกแน่นอนค่ะนะคะ จากเรื่องเด็กด้วยค่ะ จากเรื่องเด็กเรื่องการทำแท้ง อุปสรรคที่มีขวากหนามมาขวางกั้นนะคะ ที่เราให้เห็นไพ่นั้นนะคะ ขออนุญาตให้ไพ่นำทางนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรต่อคะ ทุกคน ดี เอ็ม เพจนะคะ ชีวิตของคุณนับจากนี้ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ชีวิตของคุณ คุณเป็นคนรวย คุณเป็นคนสวย คุณมีความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง พบตนุของคุณนะคะ ถ้าใครมีครอบครัวภรรยาของคุณนี่โอ้โห เป็นแม่ที่ดีของลูก บางคนถ้าใครมีครอบครัวจะมีเบบีเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เตรียมตัวมีเบบีได้เลยนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณปรารถนาและคุณจะได้รับในไม่ช้านั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ แล้วไงต่อนะคะ ชื่อเสียงของคุณแน่นอนนะคะ คุณจะมีบริวารมากหน้าหลายตานะคะ มีแต่คนเคารพชื่นชมชื่นชูคุณนั่นเอง Chariot นะคะ เตรียมตัวเดินทางนะคะ The Chariot คุณจะได้เดินทางใกล้ไกล คุณจะได้เดินทางแน่นอน คุณจะไม่ได้อยู่กับที่นะคะ ความสวยความมีเสน่ห์ความหล่อของคุณความมีอำนาจของคุณถ้าคุณอยู่กับที่นะคะ คุณจะไม่ค่อยมีอำนาจวาสนา แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเดินทางใกล้ไกลตรงไหนก็ได้นะคะ แล้วบารมีคุณจะเกิดนั่นเองนะคะ ทุกคนบางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะนะคะ บางคนก็จะได้ไปศึกษานะคะ ไปทำงานหรือว่าศึกษาที่ต่างประเทศก็ได้นะคะ เพราะนะคะ เป้าหมายของคุณมีไว้อยู่ที่เป้าหมายจงเดินทางไปหาเป้าหมายที่คุณปรารถนานะคะ นะคะเจ็ดไม้เท้านะคะ คุณจะต้องเจอนะคะ บางสิ่งบางอย่างเจ็ดไม้เท้าคือการความกล้าท้าทายใหม่ๆ ที่ไม่เคยใครไม่เคยทำแต่คุณจะเป็นคนหนึ่งเดียวละที่ได้ลองทำเมื่อลองทำแล้วคุณจะมีความสุขแล้ว คุณจะสุขใจว่าเอ้ยที่เรา ทำไปเนี่ยมันมีความสุขนั่นคือคนคุณจะได้งานในสิ่งที่คุณชอบนั่นเองค่ะนะคะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ จัสติ นะคะ ความยุติธรรมนะคะ ความยุติธรรมถ้าเกี่ยวกับเรื่องงานหรืออะไรเอกสารต่างๆนะคะ ปัญหาทุกอย่างถูกคลี่คลายนะคะ ถ้าใครเดินเอกสารอยู่ในการต่างประเทศนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะ หรือว่าการงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายนั่นเองนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมค่ะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 เก้าถ้วย ชื่อเสียงเลื่องลือและบือไกลนั่นเองนะคะ ชื่อเสียงความสุขความอุดมสมบูรณ์ มีครอบครัวที่อบอุ่น มีบริวารหลากหลาย คุณจะเป็นเหมือนว่าคุณจะมองคนออกนั่นเองนะคะ แล้วบริวารคุณอยากได้อะไร คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา นั่นเองมาดูไพ่ด้านหลัง The Magician นะคะ ความรู้ความสามารถทักษะของคุณ คุณสามารถสร้างมันได้เสกมันได้ด้วยความเก่งความพยายามของคุณนั่นเอง แล้วก็ด้านหลังคือ The Star อีกนั่นเองนะคะ ชีวิตใหม่โอกาสใหม่ๆ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความอ่อมความยมปัญหาต่างๆ คุณจะโดนปลดล็อกเห็นไหมคะ คุณจะโดนปลดล็อกนะคะ คุณจะเหมือนมีชีวิตใหม่ได้เกิดใหม่ นั่นเองโอกาสใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ทางด้านการเงินนะคะ ก็จะเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณทำดีคุณก็ได้ดี แต่ถ้าคุณทำไม่ดีคุณก็ไม่ได้ดีนะคะ แม่หมอเป็นอะไร เหมือนแบบมันเจ็บที่คอเมื่อกี้อะค่ะ เหมือนแบบพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ต่อค่ะ ไม่เกี่ยวกับนี่นะ แม่หมอไม่ได้มีพลังวิเศษนะคะ ทุกคน แม่หมอไม่ได้สื่ออะไรนะคะ นะคะ อย่าไปคิดเยอะนะ นะคะ แม่หมอแค่เจ็บคอเฉยๆนะคะ แล้วไงคะ เบื้องบนจะทำให้คุณได้ปลดล็อกเรื่องอะไรต่อคะ ได้เจอความสุข คุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศ ความยุติธรรมมาถึงคุณแล้ว จงนำความรู้ความสามารถของคุณออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์ นั่นเองนะคะ นะคะ ไม่ต้องลังเลนะคะ เรื่องการสื่อสาร คุณบางคนกังวลเรื่องการสื่อสาร ไม่ต้องกังวลค่ะ เมื่อคุณกล้าก้าวเท้าออกมาจากบ้าน คุณก็สำเร็จไปหนึ่งขั้นแล้ว ถ้าเมื่อไหร่คุณไม่กล้าออกออกมาจากบ้าน แสดงว่าคุณยังมีความกลัวอยู่ นั่นเองนะคะ คุณจงมั่นใจในตัวเอง รักในสิ่งที่ทำ เมื่อคุณรักในสิ่งที่ทำ สิ่งที่ทำจะก่อให้เกิดเงินกับคุณ นั่นเองอย่าทำเพราะว่า คนเราจะมีการทำแค่สองอย่างนะคะ ทำเพื่ออยู่รอดนะคะ กับทำแบบว่า ไปวันๆเพื่อประจบนั่นเอง อย่าเป็นคนแบบนี้นะคะ ชีวิตคุณจะไม่มีความสุข ชีวิตจำไว้นะ คุณมีแค่ชีวิตเดียว มีลมหายใจเดียว จงทำในสิ่งที่คุณรักนะคะ ช่วงที่คุณยังมีเรี่ยวมีแรง ยังมีอะไรอยู่นะคะ แล้วคุณจะได้ไม่นั่งมานั่งเสียใจทีหลังว่า อุ๊ย รู้งี้ฉันทำตั้งนานแล้ว อุ๊ย รู้อย่างนั้นฉันทำตั้งนานแล้ว ไม่เอาไม่รู้แบบนี้นะคะ ลงมือทำทั้งที่ไม่รู้นี่แหละค่ะ แล้วมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆ พัฒนาไปเรื่อยๆ นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ การงานนะคะ สามไม้เท้าเรื่องการงานของคุณนะคะ คุณจะมีแต่ความก้าวหน้าความเจริญ นั่นเองงานที่สามโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆกำลัง คุณกำลังมองหาให้ตัวเอง มองหางานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ที่เป็นงานที่สามให้กับตัวเอง ทุกวันนี้มีแต่คนทำสองงานสามงานทั้งนั้นแหละค่ะ ส่วนน้อยนะคะ ที่จะทำงานหนึ่งงาน เพราะว่างานหนึ่งงานมันก็บางทีรายจ่ายมันเยอะใช่ไหมคะ ทุกคน เราก็ต้องทำสองงานสามงานนะคะ เพราะว่าแต่ก่อน เราเงินมีเงินเดือนเท่าไหร่เราก็ใช้ได้ แต่ตอนนี้ภาษีสังคมมันเยอะ ผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนคอนโดผ่อนนู่นผ่อนนี่ใช่ไหมคะ มีแต่ผ่อนทั้งนั้นเลย เพราะว่า อย่าไปโทษใครนะคะ ที่ปัญหามันเกิดโทษตัวเราเองนี่แหละค่ะนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือชีวิตที่อบอุ่นครอบครัวของคุณก็จะเป็นครอบครัว คุณจะไม่มีคำว่าอ่อม ไม่มีคำว่าทะเลาะกันนะคะ ชีวิตของคุณจะมีแต่ความอบอุ่น ความสมหวัง ความสุขนับจากนี้ในค่ำคืนที่พระจันทร์เต็มดวง ถ้าใครไม่ได้ไปลอยกระทงนะคะ ก็ขอให้นะคะ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนพระจันทร์ก็ได้นะคะ ทุกคนค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ ปาฏิหาริย์จากเบื้องบนที่ส่งตรงมาให้คุณคืออะไรคะนะคะ ปาฏิหาริย์จากเบื้องบนนะคะ เงิน การเงินก็จะเข้ามาค่ะทุกคนค่ะ การเงินเก้าเหรียญนะคะ เก้าเหรียญการเงินสวยช่ำๆนะคะ คุณจะมีเงินจากไหนคะ เงินนี้เกิดมาจากการขายอสังหาริมทรัพย์เป็นนายหน้าหรือว่าค่าคอมมิชชั่นต่างๆ คุณจะได้มาเหลือๆ เหลือล้นนั่นเองนะคะ การทำธุรกิจนะคะ เกี่ยวกับพวกค่าคอมมิชชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน นี่คือความสุขสิ่งที่คุณจะได้รับ ครอบครัวจะเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ High Priestess นะคะ ในคืนในวันพระจันทร์เต็มดวง ทำสมาธินั่งภาวนา อยากได้สิ่งไหนให้ภาวนาเอา แล้วก็แผ่บุญกุศลให้กับ สิ่งที่คุณยังค้างคาใจนะคะ แล้วก็ขอให้เขาปลดล็อกชีวิตคุณนะคะ ให้เขาไปสู่ในภพภูมิที่ดีขึ้น นั่นเองนะคะ แล้วชีวิตคุณก็จะมีแต่ความสิ่งดีๆเข้ามาหานั่นเอง แล้วไพ่อยากจะเตือนไหมคะ แล้วไพ่มีไพ่อยากจะเตือนหรือแนะนำอะไรไหมนะคะ ชีวิตของคุณไพ่อยากเตือนเตือนหรือแนะนำอะไรไหมคะ เบื้องบนอยากจะเตือนหรือแนะนำอะไรไหมนะคะ การงานนะคะ ตอนนี้ไพ่บอกว่าการงานของคุณแปดไม้เท้า มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองพุ่งไปข้างหน้านะคะ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองพุ่งไปข้างหน้านั่นเองนะคะ การงานของคุณแล้วไงต่อคะนะคะ คุณจะมีศัตรูหรืออะไรอีกไหมคะนะคะ ทุกคนขอบคุณค่ะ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  ความเจริญรุ่งเรืองเดอะซันชีวิตใหม่ๆ ความสุขใหม่ๆ อีกครั้งหนึ่งที่คุณจะได้เจออีกครั้งหนึ่งแสงสว่างจำไว้นะคะนะคะ เมื่อไหร่ที่พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก คุณยังมีนะคะ โอกาสใหม่ๆ เริ่มต้นเสมอนะคะเมื่อมีคำว่ามืดตอนเช้าความมืดถึงจะยาวนานขนาดใหญ่ก็ยังเช้าอยู่ดี เพราะฉะนั้นชีวิตเริ่มขึ้นใหม่เสมอเหมือนเดอะซันนั่นเองนะคะ ความสุขใหม่ๆ ความอิ่มเอมครั้งใหม่ๆที่คุณจะได้รับนับจากนี้ค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะ ความสุข ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือหกถ้วยความรักความสุขครั้งใหม่ครั้งใหญ่นะคะ บางคนจะได้เจอรักอีกครั้งหนึ่ง รักเก่าก็ได้นะคะ บางคนลูกหนี้จะเอาหนี้มาคืน บางคนรักเก่าคืนมาแต่คุณคงไม่เอาหรอกค่ะ จะเป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะ ความสุขใหม่หรือว่าลูกหนี้จะเอาเงินมาให้คุณในไม่ช้านี้ นั่นเองนะคะ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้น บางคนจะได้กลับนะคะ ไปยังสถานที่เดิม สถานที่คุ้นเคย สถานที่คุณทำให้คุณมีความสุขมากเหลือล้นนั่นเองนะคะ นะคะ แปดดาบนะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าไม่ต้องกังวล ไม่ต้องเครียดอะไร อย่าแช่งตัวเองนะคะ นอนให้หลับ ถ้านอนไม่หลับให้สวดมนต์ ยาดีที่ดีที่สุดคือการสวดมนต์เราบอกเลยนะคะ นะคะ แต่ถ้าใครเป็นศาสนาอื่นนะคะ ก็ทำละหมาด ทำละหมาดแล้วก็เข้าโบสถ์หรืออะไรทำสมาธิในโบสถ์อะค่ะนะคะ แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น อย่าแช่งตัวเองด้วยการนอนไม่หลับนะคะ เดี๋ยวสุขภาพร่างกายจะแย่ นั่นเองนะคะ Hermit เรียนรู้นะคะ อยู่กับตัวเองให้เป็นนะคะ คุณเป็นคนเก่งแล้ว คุณจงชมตัวเองว่าในทุกวันคุณเป็นคนที่เก่งที่สุด ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน คุณนี่แหละคือลูกรักของจักรวาล คุณนี่แหละคือเป็นคนที่เสกให้คุณมีอะไรต่างๆ คุณโตขึ้นมาจากคุณที่เป็นเด็กบ้านนอกคอกนา คุณได้บ้าน คุณได้รถ คุณได้คอนโด คุณได้เงิน สิบล้าน ยี่สิบล้าน นี่คือพลังแห่งตัวคุณที่คุณสร้างมาล้วนๆ จงชมตัวเอง มองดูที่ตัวเองแต่ก่อน อย่ามองตอนที่ตัวเองอ่อมยมนะคะ มองตอนที่คุณมีความสุข แล้วความสุขนั้นจะกลับมาหาเรานะคะ ให้ความทุกข์เป็นบทเรียน แล้วสร้างบทเรียนนั้นขึ้นมาใหม่นะคะ กำแพงไม่ได้สร้างในวันเดียวเสร็จนะคะ บทเรียนก็เหมือนกัน ไม่ได้อ่านบทที่หนึ่งแล้วจะข้ามไปบทที่สิบเลย เพราะฉะนั้นก้าวไปทีละ ขั้นทีละขั้นแบบมั่นคงค่ะ ต่อค่ะ การงานนะคะ ระวังเรื่องปัญหาการงานนะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องการงานนะคะ ก็ขอให้ใช้สตินะคะ ความขัดแย้งในเรื่องการงาน ถ้ามีให้ใช้สติมากๆ เพราะว่านะคะ ความอารมณ์ร้อน ความใจร้อนมันไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นหรอกค่ะนะคะ มีแต่การสาดสีใส่สีใส่กัน อารมณ์บางคนนะคะ ก็เหมือนบางคนที่มาเกรียนคีย์บอร์ดกับแม่หมอ แม่หมอก็ไม่โกรธนะนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถห้ามเกรียนคีย์บอร์ดทุกคนได้นั่นเองนะคะนะคะ ถ้าเราไม่รับ ไปรษณีย์ก็ส่งกลับไปหาคนคนนั้น นั่นเองนะคะ ทุกคนจำไว้นะคะ แม้จะมีเกรียนคีย์บอร์ดเข้ามาหาแม่หมอ แม่หมอก็ไม่รับ เขาก็ ส่งไปถึงเขาเหมือนเดิมนะคะ ต่อค่ะ การเงิน และการเงินของคุณนะคะ สี่เหรียญ การเงินคุณจะได้วางแผนการเงินอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเงินเข้ามาหาคุณ คุณจะรู้ว่า เฮ้ย อันนี้ควรจ่ายดีไหม อันนี้ไม่ควรจ่ายดีไหม แล้วคุณจะเป็นเศรษฐี สี่เหรียญคือไพ่แห่งความเศรษฐีที่ดินนะคะ คุณจะมีที่ดินที่ดอนอะไรต่างๆ เดอะซัน เรื่องปัญหาการงานคุณก็จะคลี่คลายลงนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ โอกาสใหม่ๆของคุณจะได้รับการปลดล็อก ความสุขนะคะ ราชินีถือนะคะ ราชินีถือ ถือถ้วยนะคะ ราชินีถือถ้วย ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ ภรรยาคุณจะดูมีน้ำมีนวลดูจะสวยขึ้นแน่นอนว่าจะมีเบบี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะ คุณจะเจอหญิงงามเลยแหละ ถ้าเป็นผู้ชาย แต่ถ้าเป็นผู้หญิงชื่อเสียงของคุณนะคะ จะชื่อเสียงความสวยความงามความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของคุณนะคะ จะนำพาให้คุณมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง และที่สำคัญให้ลงมือทำนะคะ ผู้หญิงอย่าอ่อมอย่ายมนะ ผู้หญิงจะเป็นถ้าเป็นราชินีถือ ถ้วยจะเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนอ่อนไหว ใครพูดอะไรเปย์คนอื่นแต่ไม่ยอมเปย์ตัวเอง รักคนอื่นแต่ไม่ยอมรักคนตัวเองนั้นเนี่ยค่ะนะคะ ห้าดาบนะคะ ห้าดาบนะคะ อุปสรรคปัญหาให้ระวังด้วยนะคะ อย่าไว้ใจใครนะคะ เรื่องการงานเนี่ย คุณอย่าไว้ใจใครทั้งนั้น แม้เขาจะปากดีกับคุณ ปากดีก็หมายถึงว่าพูดดีกับคุณนะคะ อยู่กับเพื่อนให้ระวังความคิด อยู่กับมิตรให้ระวังคำพูดนะคะ เพราะฉะนั้นปัญหาทุกอย่างนะคะ ถ้าคุณนะคะ ทะเลาะกับเพื่อนอย่าเอา เพื่อนไปนินทาหรือไปนินทาให้คนนู้นคนนี้ฟังไม่เอาค่ะ เดินออกมาแล้วก็ไม่ต้องสนใจจำไว้นะคะ ถ้าเราไม่รับ เหมือนบุรุษไปรษณีย์ถ้าเราไม่รับ สารนั้นก็ส่งไปถึงเขาไม่ ถึงผู้ส่งอยู่ดี เพราะฉะนั้นอย่าไปรับอะไรที่มันทำให้จิตใจเราไม่สบายนะคะ แล้วสิ่งต่างๆนะคะชัยชนะก็จะเกิดขึ้นกับคุณ ถ้าเราไม่รับสักอย่างนะคะ สิ่งต่างๆก็จะส่งคืนไปหาเขา นั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ แล้วไงต่อคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณอีกไหมนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณอีกไหมคะ คุณจะได้โดนปลดล็อกนะคะ ในเรื่องปัญหาต่างๆนะคะ ชีวิตของคุณจะได้เจอแต่ความสุข ทุกคน แปดเหรียญนะคะ การเงินของคุณ คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางคน ธุรกิจกำลังจะก้าวกระโดดนั่นเอง การเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามาแม้ในยามค่ำคืน คุณก็จะต้อง ทำงานเพื่อหาเงินนั่นเองนะคะ ทำงานตอนไหนก็ได้นั่นเองนะคะ คุณเป็นคนเขียนตำราชีวิตให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ ชื่อเสียงของคุณจะเลื่องลือระบือไกลแน่นอนค่ะนะคะ และคุณจะเกิดความสุขในชีวิตอีกครั้งนะคะ เหมือนเด็กได้เกิดใหม่นะคะ เหมือนเด็กไปเล่นทะเล คุณจะมีชีวิตแบบนั้นล่ะค่ะ ชีวิตของคุณจะอิ่มเอมแบบนั้นเลยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ แล้วไงต่อคะ แล้วไงต่อนะคะ The Death ณ วันนี้ที่คุณเข้ามาดูนี้นะคะ มันจบแล้วค่ะ ชีวิตของคุณกำลังจะได้รับโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ แต่ที่สำคัญบางคนนะคะ มันขึ้น The Death มานะคะ คุณจะชีวิตเกิดใหม่ มันจะ support กับตัวนี้ค่ะนะคะ ชีวิตเกิดใหม่ คุณจะได้โดนปลดล็อก ได้หลุดพ้นนะคะ ชีวิตใหม่ๆ จะเกิดขึ้นแบบนี้เลยค่ะ The Death นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ชีวิตคุณ แล้วชื่อเสียงของคุณจะดังกังวานนะคะ มีชื่อเสียง มีการติดต่อสื่อสารนะคะ จงใช้ปากให้ดีนะคะ อย่าใช้ปากในทางไม่ดีนะคะ เพราะว่าปากคนนะมันพลิกแพลงได้ ลิ้น เออ ไม่ใช่ปากค่ะ ลิ้นคนมันพลิกแพลงได้นะคะ เพราะว่าเขาที่เขาบอกว่าลิ้นไม่มีกระดูกนั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วยังไงต่อคะนะคะ ขออีกสักใบได้ไหม แม่หมออย่าอีกสักใบเลยก็ไม่ดีใช่ไหม เดวิล ระวังเรื่องอารมณ์นะคะ ไพ่เตือนบอกว่าระวังเรื่องอารมณ์นะคะ ระวังเรื่องอารมณ์ เพราะว่ามีบางอย่างยังอาฆาตคาดแค้นคุณอยู่นะคะ มีทางเลือกอยู่สองทางนะคะ ยังมีความอาฆาตแค้นคุณอยู่ ระวังเรื่องอารมณ์นะ บางคนเขายังล็อกชีวิตคุณอยู่นะคะ นะคะ แต่บางท่านได้โดนปลดปล่อยแล้วนะ เพราะฉะนั้นวันนี้แม่หมอก็ไปแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ